ในตอนนี้นะคะยอดวิวได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นได้รวดเร็วมากๆเลย ทางระบบใจดีบวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาเลือกเข้ามารับฟังเลือกใช้บริการกันด้านในได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการเพิ่มยอดวิววิดีโอของ TikTok กันนะคะ จะช่วยเปิดการมองเห็นนะคะ ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือของโพสต์ของเพื่อนได้นะคะ ดูเทคนิคนี้ตามมาได้เลย คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะคะ
แล้วเข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm ขีด ที เอช แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และมีแอดมินคอยบริการด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวนะคะ ก็สามารถมาเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล ชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ สอง ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ ลิงก์ Google ตรงนี้ได้ง่ายๆกันเลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักด้านในแล้วนะคะ ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นแพลตฟอร์มนะคะ ของแต่ละแพลตฟอร์ม แต่ละบริการก็อยู่ในแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวดหมู่รวดเร็วและบริการแต่ของละแพลตฟอร์มก็จะอยู่กันตรงนี้เลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย
วันนี้นะคะจะเลือกเป็น TikTok นะคะ เพิ่มยอดวิว TikTok กดที่แพลตฟอร์มกันก่อนเลย เข้าไปที่แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ บริการด้านในนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ ในหมวดหมู่นี้นะคะ ขอเลือกเป็นรวดเร็วค่ะ บริการด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการที่เป็นรวดเร็วนะคะ วันนี้ขอเลือกเป็นเพิ่มยอดวิวนะคะ มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่หลากหลายบริการเลย ขอเลือกเป็น เจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่ ตรงนี้ละกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกวิดีโอที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยขอเลือกเป็นวิดีโอนี้นะคะยอดเดินอยู่ที่ ยี่สิบเก้า คัดลอกลิงก์นั้นไปวางกันได้เลย ปริมาณตรงนี้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย ใส่กันไป หนึ่งร้อย นะคะ ในราคาไม่ถึง หนึ่ง บาทนะคะ กดกันไป หนึ่งพัน ในราคาไม่ถึง หนึ่ง บาทถูกมากๆเลยค่ะ ลองกดสั่งซื้อเข้ามานะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลย ทางระบบลิงก์มาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ รอยอดขึ้นกันสักครู่นึงไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ จะมีรายละเอียดของแต่ละออเดอร์อยู่นะคะ ก็สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ จะเป็นเลขออเดอร์ค่ะ เพื่อนๆสามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้ค่ะ เราทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง ห้า ช่องทางกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตัวนี้ สแกนได้ทุกธนาคารเลยนะคะ อังเปา Wallet ชีเพตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกัน สามารถเลือกบริการกันไปได้เลยนะคะ คริปโตตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยู่ต่างประเทศตัวนี้จะง่ายดายการเติมเงินที่สุดเลยนะคะ และมี True Money Wallet อีกด้วยนะคะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลย ตรงรูปดวงตานะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ สามารถสั่งซื้อหน้านี้กันได้ด้วยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนะคะ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปให้กับเพื่อนๆได้เลย เราก็จะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆการ เติมเงินเข้าเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าช้าสักนิดนึงนะคะนำเลขออเดอร์นะคะมาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ หรือหากต้องการความสะดวกรวดเร็วก็เลือกเป็นลายคลิกกันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาแล้ว อยากรู้ยอดเงินนะคะ ก็อยากรู้สถานะด้วย สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เช่นกันค่ะ
ในตอนนี้นะคะยอดวิวได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นได้รวดเร็วมากๆเลย ทางระบบใจดีบวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาเลือกเข้ามารับฟังเลือกใช้บริการกันด้านในได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ